สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวไทยใหญ่อีกแล้ววันนี้ สาวไทยใหญ่ก็มาแบบสวยๆ นะคะ แบบชาวเผ่าชาวเขานะคะ เผ่าไหนก็ไม่รู้ เผ่าเราเองนี่แหละพี่น้อง วันนี้สาวไทยใหญ่จะมากินมาม่าต้มค่ะ แล้วก็หูหมู แล้วก็ไข่ต้มนะคะ พี่น้องค่ะ มากินกับสาวไทยใหญ่นะคะ อู้ตาย เสื้อชาวเขาเจ้า เดี๋ยวต้องใส่กระโปรงด้วย เดี๋ยวมันจะได้สวยๆ ชาวเผ่าเจ้า เผ่าไหนก็ไม่ วันนี้เราอัดคลิปอยู่ในบ้านนะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกอากาศมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่เนาะ มาพบกับสาวไทยใหญ่นะคะ สาวไทยใหญ่ไม่ได้ใส่แว่นนะพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะคะ เราก็มีมาม่าแค่นี้แหละพี่น้องจ๋า วันนี้อาหารของเรา แล้วก็มีอันนี้ วันนี้เป็นน้ำพริก พริกผงมะแข่นของทางเหนือเนาะ ทางพม่าเนาะ มีถั่วเน่าแล้วก็มีมะแข่นแล้วก็พริก แค่นั้นแหละพี่น้อง สวยไหมคะ ถ้าสวยแบบไหนก็คอมเมนต์หานะคะ เสื้อดาวประดิษฐ์เองจ้า เพราะว่าเรามีของเยอะจากที่เราเป็นนางรำเนาะ เมื่อก่อนเราเป็นนางรำจ้า รำอยู่ที่วัด ตอนนี้เราไม่ได้ไปวัดแล้ว เพราะว่าเราปลดเกษียณนางรำแล้วจ้ะ เรายกให้รุ่นป้า รุ่น ไม่ได้รุ่นป้านะ รุ่นน้อง รุ่นอะไรเขาทำกันนะ เราไม่ได้ทำ เสียงมันจะดังติ้งง้องติ้งง้องหน่อยนะ อาจจะรำคาญหูหน่อยพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับสาวไทยใหญ่นะ กินมาม่าต้มค่ะ วันนี้มีมะเขือหนึ่งลูก เก็บตั้งนานแล้วแหละ มา มา มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ มาม่าต้มค่ะ อร่อย ข้างหลังมันมีแบ็คกราวด์เลยเนาะ มันมีขวดดงขวดเหล้าเนาะ พี่เกดเห็นนะเบอร์ เข้าปากพี่น้อง เส้นยั่วๆ พี่น้องจ๋า เส้นใหญ่มาก มาม่าเกาหลีจ้า กับพริกผงถั่วเน่า ทางแม่สายมีขายนะคะ ตลาดแม่สายก็มีขายพี่น้อง เราปิดบังขวดเหล้าสักหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเรา อันนี้อยู่ในบ้าน อากาศมันหนาวพี่น้อง มาม่าต้ม ขี้เกียจทำกับข้าว กระเด็นหรือเปล่าเนาะ เราไม่อยากซุดอ่ะ ซุดมันไม่ดี มันแดงเลย อร่อยเชียวพี่น้องจ๋า ขอยกถ้วยนะ ถ้าไม่ยกถ้วยมันไม่แซ่บ เราอัดสองกล้อง เผื่อมันผิดพลาด ไข่ต้มสองใบ พริกผงมะแขว่นกับหูหมู ลืมต้มน้ำชา รส อร่อย ไข่ต้ม ตอนแรกจะกินหมด ลูกก็เกรงใจพี่น้องคนดู อมไปเลยทีเดียว กระเด็นเลย อาหารกระเด็นออกจากปาก พริกผงมะแขว่นอร่อย มองไม่เห็นนะพี่น้องเนาะ อยู่ไกลเกิน นี่ค่ะ จิ้มไปเลย ยั่วๆ เครื่องเพชรเครื่องพลอยเรามาคล้องใส่โต๊ะ แซ่บเบอร์พี่น้อง อร่อย เจ้าข้าวสง โอ้ยตาย ตกในหม้อ โอ้ยตาย กรอบๆ ทาลิปสติกสีแดงแล้วก็มากินของมันๆ อ่ะ หลุดหมด เครื่องเงินตรงนี้มันคล้องกับโต๊ะพี่น้อง มันเลย อร่อย ไข่หนึ่งลูกกินสองคำก็พอนะพี่น้องเนาะ ปากเราดูนิดเดียวเองอะ หมวกมันไหลลงมา อันนี้ไม่ใช่หมวกพี่น้อง ที่ใส่ปลอกคอ สาวไทยใหญ่เลยเอามาทำเป็นหมวก เป็นปลอกคอ ใส่ตรงคอ เพราะข้างหน้ามันเยอะอยู่แล้วไง สาวไทยใหญ่เลยเอาใส่หัวดีกว่า เพราะเราไม่มีหมวก ตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อหมวกมาด้วยไง อยู่กับเรามาหลายสิบปีแล้วแหละ เป็นคนชอบซื้อจ๊อกจิ๊กจ๊อกๆ แล้วก็มาแต่งเนาะ ลืมซื้อแคบหมู ถ้ามีแคบหมูอะแจ่ม กินกับมาม่าต้ม แคบหมูกับมาม่า อร่อย เป็นไรหรอก มันมีหูหมูกินแล้ว อยากใช้รีโมทเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กดเวลาหยุด ลืมมะเขือ ปีนี้ได้กินมะเขือลูกแรกของปี เดี๋ยวจะไปเชิดสิงโตก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากๆ มายๆ พี่น้อง เพื่อนๆ พามากินมาม่ากับสาวไทยใหญ่ ในสวีเดน ถ้าวันเสาร์ ศุกร์เสาร์อ่ะ จะทำอาหาร เมื่อคลิปที่แล้วก็ <coughs> ทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกินกับแชมเปญ เดี๋ยววันเสาร์ถ้าว่างจะทำ ยังไม่รู้เลย ยังไม่บอกดีกว่า เพราะว่า เผื่อฝนมันตกเราไม่ได้ทำอะไรเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ผ่านไป วันนี้วันอังคารแล้ว มันไม่ใช่วันอังคารสิ วันอะไรอ่ะ อร่อยมากเลยพี่น้อง สาวไทยใหญ่มองไม่เห็นตัวเลขว่ามันวิ่งไปกี่นาทีนะ เพราะว่า สาวไทยใหญ่ไม่ได้ใส่แว่น เพราะว่า มันไม่เข้ากับหมวก กินไปคุยไปก็จะหมดถ้วยแล้วครับพี่น้องจ๋า อร่อยนะ มาม่าเกาหลีมันมีหลายรสเนาะ ห้าซองก็ 60 คน 60 70 ประมาณ 200 180 คน 180 บาทนะ ห้าซองเนาะ ซองละ 10 บ้าเหรอ ซองละ 15 บาท 15 ก็ 30 เกือบซองละ 50 บาท พอเริ่มเผ็ดมาแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ไม่เผ็ดเลย กำลังมันนะ กินอร่อยมากค่ะพี่น้องค่ะ เห็นเราเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ยังไม่ได้ยกมาซดซะหน่อย บางทีก็เยอะนะ Google ก็ YouTube ก็ เห็นข้างหลังหน่อยไม่ได้ เห็นโป๊ะๆ หน่อยก็ ว่าไม่โป๊หรอก หุ่นเราสวย พี่น้องขา ช่วยติดตามสาวไทยใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า ชอบคลิปไหนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจสาวไทยใหญ่ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อก่อนสาวไทยใหญ่ทำคลิปมาก็ตั้งแต่ 2010 20 หรือ 19 20 เนี่ย แต่ไม่มีคนดูเลย เบื่อทิ้งไว้เป็น 1 ปี เริ่มมาทำใหม่ มีคนติดตามขึ้นมาหน่อยก็ยังมีกำลังใจมากเลย บางครั้งก็นอนไม่หลับนะ เวลามีคนติดตามเราไม่มากไม่มายหรอก แค่ 100 กว่าแบบนี้ตื่นเต้นใหญ่เลยจ้า ไม่เคยมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ไง 100 กว่านี่ก็เยอะแล้วนะพี่น้อง ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามสาวไทยใหญ่ในสวีเดนนะคะ มีกำลังใจมากเลย มีความสุขนอนไม่หลับ โทรไปแซวกับหลานเนอะ ระวังเนอะ เดี๋ยวดังแล้วนะ ติดต่อหายากเนอะ อะไรว่านี้ หลานหัวเราะ ก็มีกำลังใจนะ มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปแบบเนี้ย มีคนติดตามมา 100 200 ก็ไม่เป็นไรเนาะ ความสุขอะเนาะ คำใหญ่มากเลย คำนี้ จุกเลย สีมันไม่เป็นพริกอันนี้นะ เป็นพริกเกาหลีเฉยๆ พี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย ไม่เผ็ดหรอก ก็เผ็ดอยู่ <laughs> อยากได้ชุดเกาหลีเนาะ ไปหาซื้อที่ไหนเนาะ มีใครใจดีส่งมาให้สาวไทยใหญ่หน่อยเนอะ ชุดเกาหลีอะ ชุดฮันบกฮันแบกนั่นน่ะ เอาไซส์อาจุงมานะ ไซส์ใหญ่ๆ นะ เพราะสาวไทยใหญ่เป็นคนตัวใหญ่ ใส่เบอร์ 44 46 ไหล่ใหญ่ ตัวใหญ่ แล้วก็อ้วนด้วย สูง 170 จ้า หมดแล้วจ้ะ คุยแป๊บเดียว พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอ สาวไทยใหญ่ก็ขอลาไปก่อนนะ เป็นกำลังใจให้สาวไทยใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยใหญ่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ